สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเบลอีกแล้วนะครับไม่เจอหน้ากันนั่นก็แปลว่าคุณกำลังอยู่ใน part ของสมาร์ทโฟนนั่นเองแต่วันนี้ผมไม่ได้มากับสมาร์ทโฟนครับวันนี้ผมมากับอุปกรณ์เสริมจากทาง vivo นะครับนี่คือ vivo tws Earphone Neo นะครับหรือว่าหูฟัง True Wireless ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง vivo นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่หูฟังรุ่นแรกนะครับของทาง vivo นะจริงๆแล้ว vivo เนี่ยมีหูฟังแบบนี้มาหลายเจเนอเรชันแล้วนะครับตัวนี้เป็นเจเนอเรชันประมาณสักสี่นะครับตัวที่สี่นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกที่นำเข้ามาวางจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการ ราคาวางจำหน่ายตัวนี้เนี่ยค่อนข้างน่าอัศจรรย์ใจนะครับราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไทยนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในวิดีโอนี้ทั้งหมดเลยว่า ราคาเท่านี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วมันน่าอัศจรรย์ใจอย่างไร มาเริ่มกันตั้งแต่อุปกรณ์ในกล่องเลยแล้วกันมาในกล่องเนี่ยก็จะประกอบด้วยกล่องอีกใบหนึ่งนะครับซึ่งในกล่องนี้จะมีในส่วนของคู่มือนะครับหรือว่า user manual นั่นเองแล้วก็มี warranty card นะครับนี่คุณสามารถที่จะมาอ่านได้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยอ่าน user manual ก่อนผมแนะนำเลยว่าคุณควรจะอ่านนะครับเพราะว่านอกจากมันจะระบุการใช้งานเบื้องต้นแล้วนะครับว่าเอ้ย connect ยังไงเชื่อมต่อยังไงนะครับหรือว่า functional การออกคำสั่งต่างๆเป็นอย่างไรมันยังมีในส่วนของการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะครับในกรณีที่คุณเนี่ยไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนของ vivo คุณสามารถใช้ได้หมดนะครับ Android ทุกตัวสามารถเชื่อมต่อได้กับตัวนี้หรือแม้กระทั่ง iOS นะครับขอแค่มี Bluetooth เชื่อมต่อได้นะครับแต่ว่า iOS เนี่ยจะไม่มีแอปนะครับ Android คุณสามารถมาดาวน์โหลดแอปตรงนี้ได้นะครับก็สามารถที่จะปรับตั้งค่านั่นนู่นนี่ได้นะครับเหมือนกับสมาร์ทโฟนของ vivo เลยแต่ถ้าคุณใช้ vivo อยู่แล้วไม่ต้องโหลดก็ได้นะครับโอเคละเผื่อใครเนี่ยหาแอปพลิเคชันไม่เจอนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมเนี่ยลอง search ดูใน Google Play Store แล้วหาไม่เจอจริงๆนะครับชื่อแอปว่า vivo Earphone เติม S มันหายากมากๆผมก็เลยต้องมาหาใน User Manual สแกน คิว อาร์ Code ในการดาวน์โหลดนะครับอันเนี้ยเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อมานะครับก็จะเจอกับ vivo tws Earphone Neo ตัวนี้นะครับวางอยู่ในกล่องสวยๆเลยแล้วก็มีพลาสติกห่อไว้ด้วยแต่ผมแกะออกไปแล้วและสุดท้ายครับก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่ามีนะครับในส่วนของสายชาร์จนั่นเองซึ่งคุณต้องแกะไอ้นี่ออกมาก่อนนะครับจะเจอกับสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับความยาวก็ประมาณหนึ่งนะครับนี่เป็นพอร์ต Type C แบบนี้สามารถใช้งานชาร์จได้และอุปกรณ์ในกล่องก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณต้องได้เท่านี้ส่วนเรื่องของการซื้อขายเนี่ยช่องทางการจัดจำหน่ายต่างๆเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับเป็นลิงก์ร้านค้าอย่างเป็นทางการเลยนะครับของทาง vivo คุณสามารถกดสั่งซื้อได้เลยแบบสบายใจว่าคุณจะได้ของแท้แน่นอนส่งถึงมือคุณแน่นอนเพราะว่ามันเป็นร้านค้าของ vivo เองนะครับแต่ถ้าใครอยากไปลองจับลองเล่นตัวจริงก่อนนะครับที่ช็อปของ vivo ทุกสาขาคุณไปลองจับลองเล่นได้เลยนะครับแล้วเรามาดูในส่วนของดีไซน์เริ่มตั้งแต่ตัว Charging Case นะครับตัวนี้ความใหญ่ยาวก็ประมาณนี้นะครับถือว่าขนาดพกพาได้ง่ายนะครับไม่ถึงหนึ่งฝ่ามือเท่านั้นรูปร่างค่อนข้างเพรียวบางเลยทีเดียวนะครับเป็นลักษณะแบบรีๆแบบนี้พอร์ตการใช้งานครับด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีแค่พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C เท่านั้นปุ่มครับก็จะมีปุ่มด้านหน้าปุ่มเดียวเลยนะครับเอาไว้สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆนะครับแล้วก็มีโลโก้ vivo อยู่ตรงนี้แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แจ้งสถานะต่างๆถ้าเกิดว่าคุณเปิดฝามาปั๊บฝาเนี่ยก็จะเป็นแบบแม่เหล็กด้วยนะครับสามารถที่จะ ล็อกตัวหูฟังเอาไว้ไม่ให้หล่นออกมาจากเคส อ่ะ เปิดฝามาปั๊บไฟ แอล อี ดี ก็จะติด ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้เนี่ยก็คือมีแบตเตอรี่อยู่เยอะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเชื่อมต่อครั้งแรกกับสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยกดค้างตรงนี้เอาไว้นะครับ จนกว่าจะมีไฟสีขาวกระพริบขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ให้คุณเนี่ยเปิดบลูทูธของสมาร์ทโฟนของคุณเชื่อมต่อกับหูฟังได้เลย พูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ผมเล่าสเปคไปเลยทีเดียวดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นสเปคด้านข้างเอาไว้ทั้งหมดเลย เริ่มตั้งแต่สเปคน้ำหนักครับ ตัวนี้ตัว Charging Case น้ำหนักอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า กรัมนะครับ ก็ถือว่าไม่หนักเลยนะครับ พกพาได้สะดวกมากๆ ตัวหูฟังครับ น้ำหนักอยู่ที่ข้างละ สี่จุดหก กรัมนะครับ ก็ถือว่าไม่หนักเหมือนกันนะ แต่ถ้าเทียบกับหูฟังตัวอื่นที่ผมเคยจับมาเนี่ย สี่จุดหก กรัม ก็เอ๊ะตัวเลขมันเยอะกว่าที่ผมเคยจับมานะ บางตัว สี่จุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆนะ เวลาสวมใส่เข้าไปเนี่ยแยกไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันใส่สบายเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ น้ำหนักไม่เกิน หกเจ็ด กรัมเนี่ยถือว่าเบาสบายมากๆนะครับ ใส่แล้วเหมือนไม่ใส่เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เรื่องของสเปคแบตเตอรี่นะครับ ตัว Charging Case เฉยๆเนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์อาว ตัวหูฟังเนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่ข้างละ ยี่สิบแปด มิลลิแอมป์อาว รวมกัน สอง ข้างก็ ห้าสิบหก มิลลิแอมป์อาวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการใช้งานนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานที่สุดประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยรวมกับ Charging Case ด้วยนะครับ การใช้งานเนี่ยผนวกกันปั๊บจะได้ความยาวการใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับหูฟัง True Wireless แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการชาร์จนะครับ อย่างที่บอกเป็นพอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C ถ้าเกิดว่าคุณจะชาร์จตัว Charging Case ให้เต็มนะครับ สมมติว่ามันแบตหมดแล้วเนี่ย คุณต้องใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งร้อย นาทีนะครับ หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีเนี่ยก็แบตเตอรี่จะเต็ม แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะชาร์จตัวหูฟังผ่าน Charging Case ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะครับก็เต็มนะ อันนี้ก็คือเรื่องของสเปคแบตเตอรี่นะครับ ส่วนสเปคทางด้านของหูฟังล้วนๆเลยเนี่ยเริ่มจากสเปคด้านของเสียงก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้ให้ขนาด driver นะครับมาใหญ่ถึง สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าใหญ่มากๆ ส่วนประเภทของไดอะแฟรมนะครับผมก็จะขึ้นเอาไว้ให้นะ เป็นทองแดงส่งมาจากญี่ปุ่นนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับ อาจจะไม่เซียนมากเรื่องของไดอะแฟรมนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่ามีคุณภาพที่ดีเลยนะครับ ขนาด driver ใหญ่มาก สามารถแสดงผลเสียงได้ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์อะจนถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับสเปคหูฟัง แล้วก็ตัวนี้นะครับประกอบด้วยไมโครโฟน สอง ตัวนะครับ จะมีไมโครโฟนตรงนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็มีไมโครโฟนด้านท้ายตรงนี้อีก หนึ่ง ตัว แล้วเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เป็นมาตรฐาน Bluetooth ห้าจุดสอง แล้วนะครับ เชื่อมต่อไวจัดๆนะครับ แล้วก็เป็น Bluetooth ที่ใหม่มากๆ โดยส่วนใหญ่ที่ผมรีวิวเนี่ยยังเป็นการเชื่อมต่อ Bluetooth แบบเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง อยู่เลย แต่ตัวนี้ครับ ห้าจุดสอง เพราะฉะนั้นมันเร็วแน่นอนนะครับ แล้ว bandwidth ก็กว้างขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องของระยะการเชื่อมต่อเนี่ยก็ยังเท่าเดิมนะครับ อยู่ที่ สิบ เมตรเหมือนเดิม เรื่องของ codec ที่รองรับนะครับ ตัวนี้รองรับหลาย codec เลยไม่ว่าจะเป็น เอส บี ซี นะครับ เอ เอ ซี หรือว่า เอ พี ที เอ็กซ์ เอช ดี Adaptive นะครับ ตัวนี้ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าหลากหลายเลยทีเดียว และในส่วนของมาตรฐานการกันน้ำนะครับ ตัวนี้ก็มีมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ รองรับการกันน้ำในระดับหนึ่งนะครับ กันเหงื่ออะไรอย่างนี้ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้คุณเนี่ยเอาไปวางไว้ในที่อับชื้นจัดนะครับ แบบนั้นน่าจะไม่ไหว หรือว่าเปียกฝนอะไรแบบนี้อาจจะไม่ไหวขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเหงื่อไหลใครย้อยออกกำลังกายเนี่ยโอเคอยู่และนี่ก็น่าจะเป็นสเปคโดยคร่าวทั้งหมดนะครับซึ่งสเปคด้านข้างผมก็ขึ้นเอาไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานกันดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปครับดีไซน์ตัวนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใส่ง่ายแล้วก็น้ำหนักเบาสบายนะครับใส่ได้แบบไม่รู้สึกว่ามันรำคาญไม่รู้สึกว่าหนักนะครับแล้วก็ค่อนข้างแน่นด้วยนะจะใส่โยกหัวใส่วิ่งนะผมไปลองวิ่งมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็โอเคดีนะครับแน่นดีนะมันไม่รู้สึกว่ามันจะหลุดหูนะครับแต่ด้วยลักษณะของหูฟังที่เป็นแบบ earbuds แบบนี้นะครับมันจะทำให้เสียงที่ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปฟังเพลงในที่ที่มันมี ambient รบกวนเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้คุณภาพของเสียงเนี่ยลดลงไปอีกนะครับเสียงมันจะโดนรบกวนได้ง่ายเพราะว่ามันไม่ได้เป็นหูฟังแบบ in-ear นะครับที่แบบไอตัวท่อนำเสียงเนี่ยจุ๊บเข้าไปในหูของคุณนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะแค่แปะลงไปบนหูของคุณเฉยๆนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบหูฟังสไตล์นี้นะครับก็คงจะชอบมากๆแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบเลยนะครับชอบแบบ in-ear ก็อาจจะไม่ถูกใจตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเรื่องของดีไซน์ตัวนี้นะครับเป็นแบบก้านแบบนี้จะเห็นได้ว่าไม่มีปุ่มใดๆเลยนะครับรอบตัวเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีการสั่งงานด้วยการ touch ลงไปบนตัวหูฟังแบบนี้ซึ่งคำสั่งในการสั่งงานเนี่ยก็มีไม่เยอะก็คือแตะไปที่หูฟังสองครั้งนะครับแบบนี้ปั๊บปั๊บก็จะเป็นการสั่งให้มันเล่นเพลงหรือว่าหยุดเพลงถ้าว่าคุณแตะค้างเอาไว้นะครับมันจะเป็นการปฏิเสธสายนะครับและอีกคำสั่งหนึ่งนะครับก็คือการสไลด์นะครับสไลด์ไปที่ตัวหูฟังนี่แหละครับเพราะว่าแผงการ touch screen เนี่ยมันยาวเท่ากับตัวก้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะออกคำสั่งในการสไลด์ได้นะครับแล้วคำสั่งสไลด์เนี่ยคือการเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงเพลงนะครับสไลด์ขึ้นก็คือเพิ่มเสียงสไลด์ลงก็คือลดเสียงนั่นเองนะครับเข้าใจง่ายๆเลยเนาะแล้วตัวนี้นะครับสามารถแยกการทำงานกันได้แบบอิสระเพราะว่ามันเป็นการเชื่อมต่อแบบ Dual-Channel Transmission นั่นเองคือคุณสามารถที่จะเชื่อมต่อหูฟังข้างใดก็ได้ข้างเดียวไม่จำเป็นต้องมีข้างหลักใดๆเพราะว่าหูฟังทั้งสองข้างส่งสัญญาณบลูทูธเข้าหาตัวมือถือเลยแยกการทำงานกันอย่างอิสระแน่นอนครับจะฟังข้างซ้ายข้างเดียวก็ได้นะครับข้างขวาข้างเดียวก็ได้แล้วแต่พี่นะครับมันแยกการทำงานกันแบบอิสระเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะคุยสนทนาสายให้ดีที่สุดนะครับให้มีคุณภาพมากที่สุดผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยเชื่อมต่อหูฟังทั้งสองข้างนะครับแล้วก็พูดคุยสนทนาสายเนี่ยจะได้เสียงไมโครโฟนที่ดีมากๆดีขนาดไหนนะครับผมทดสอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการพูดคุยสนทนาสายนะครับเดี๋ยวเราไปดู footage นั้นพร้อมกันเลยดีกว่าว่าเสียงที่ได้จากไมโครโฟนของหูฟัง vivo tws Earphone Neo ตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับไปโอเคครับตอนนี้ก็คือการทดสอบพูดคุยสายสนทนานะครับผ่านตัวโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับนี่ vivo v สิบเก้า นะครับในสถานการณ์ที่ริมถนนเลยนะครับแบบนี้
มีรถวิ่งไปมานะครับค่อนข้างขวักไขว่เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเอาเรื่องเลยนะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ถือว่าย่ำแย่นะครับ แต่ว่าตัวสมาร์ทโฟนก็ทำได้ดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบให้ดูนะครับ ในส่วนของ หูฟัง True Wireless นะครับ ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับของทาง vivo นะเดี๋ยวก็สลับให้ดูนะครับ
ซึ่งวิธีการสลับก็ง่ายมากๆนะครับก็คือเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนจากรับสายเนี่ยก็คือเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นตัวบลูทูธนะครับดับดับดับให้เป็นบลูทูธนะครับก็เรากดไปปั๊บ
นี่ตอนนี้ก็เป็นสัญลักษณ์บลูทูธแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวสมาร์ทโฟนอีกต่อไปแล้วนะครับก็คุยสายผ่านนี่แหละนี่ทั้งสองข้างเลยนะครับเป็นไงมีรถเมล์วิ่งผ่านนะครับมีลมแบบโอ้โห ค่อนข้างแรงแต่ก็เอาอยู่นะครับกล้องหน้านี่ dynamic range ไม่ดีเลยเนี่ย โอ้แต่โดยภาพรวมนะครับเสียงที่ได้จากไมโครโฟนตัวนี้เป็นไง สุดยอดนะครับใส่ดงใส่เดินอะไรเงี้ย สบายสบายนะครับเสียงที่ได้ชัดเจนมากๆนะผมว่าใกล้เคียงกับการที่คุณเนี่ยใช้โทรศัพท์ในการโทรเลยนะครับเสียงอาจจะทุ้มขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าโอ้โหแค่นี้ก็คุยรู้เรื่องแล้วนะครับอาจจะเดินเล่นอะไรเงี้ย ชิวๆนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นคุณภาพกันแล้วเรียบร้อยนะครับว่าเออจะใช้งานได้จริงๆนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทดสอบไมโครโฟนของตัวนี้เนาะ
เป็นยังไงครับสำหรับเรื่องของเสียงไมโครโฟนที่ได้จากตัวนี้นะครับถือว่าพูดคุยได้รู้เรื่องเลยนะครับเต็ม สิบ คะแนนผมให้ประมาณ แปดถึงเก้า คะแนนได้เลยนะครับสามารถใช้แทนมือถือได้เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยผ่านมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีแบบ noise cancellation แบบเต็มที่นะครับเต็มระบบที่แบบเปิดปิดได้ขนาดนั้นแต่ด้วย เอ ไอ ของเขานะครับก็ถือว่าทำงานได้ดีพอสมควรนะอย่างที่คุณเห็นไปแล้วมาต่อกันในส่วนของการใช้งานด้านเสียงบ้างดีกว่าเสียงที่ได้จากตัวนี้เนี่ยอันนี้ขอเล่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับเสียงที่ได้ของตัวนี้เนี่ยจะเป็นเสียงที่ค่อนข้างแฟลตเลยนะครับใครที่เป็น audiophile นะครับน่าจะชอบนะเพราะว่าเสียงที่ได้เนี่ยทุกย่านค่อนข้างโอเคนะครับเบสก็มาเต็มเสียงกลางค่อนข้างชัดเลยนะครับเสียงแหลมไม่บาดหูนะครับเสียงที่ได้เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะลักษณะ character เนี่ยจะเป็นเหมือนหูฟังเขาเรียกว่าหูฟังมอนิเตอร์ครับทุกเสียงทุกย่านเนี่ยจะมีความชัดมีความเคลียร์มันไม่ได้ boost อะไรให้มันหนักหนามากนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่แบบแฟลตๆเลยนะครับโอเคมากๆถ้าใครที่ชื่นชอบการฟังเพลงโดยที่ไม่ต้องอัด อี คิว อะไรเยอะแยะนะครับตัวนี้จัดจ้านนะครับทุกย่านมาครบและอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของกำลังขับนะครับที่ตัวนี้เนี่ยใช้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะอาศัยกำลังขับเยอะเหมือนกันนะครับผมลองเชื่อมต่อกับทั้ง iOS นะครับ iPhone นี่แหละแล้วก็ตัว vivo v สิบเก้า นะครับลองฟังดูแล้วผมว่าเสียงมันเบาไปนิดนึงถ้าใครที่ชอบหูฟังเสียงดังๆเนี่ยผมว่าตัวนี้อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เพราะว่ามันอาศัยกำลังขับค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าเป็นหูฟังสายเนี่ยอาจจะแก้ปัญหาได้ด้วยการอาจจะต่อแอมแยก <laughs> เพิ่มกำลังขยายให้มันได้นะครับแต่ว่าพอมันเป็นหูฟังแบบบลูทูธแบบนี้เนี่ยมันกินกำลังขับเยอะอาจจะเป็นเพราะว่า driver มันขนาดใหญ่มั้งครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเสียงที่ได้เนี่ยเบากว่าหูฟังที่เป็นประเภทเดียวกันที่ผมเคยฟังนะครับเป็นแบบ earbud แบบนี้เนี่ยมีบางตัวนะครับโอ้โหมีหลายตัวเลยแหละที่ให้เสียงดังได้มากกว่าตัวนี้นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับในย่านของเสียงทุกอย่างเลยนะผมโอเคมากฟังสบายนะครับเสียงอาจจะมีความแข็งแข็งนิดหน่อยแต่ด้วยความที่มันเหมือนกับหูฟังมอนิเตอร์นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะมันโอเคเลยแหละถ้าใครที่เป็นนักดนตรีนะครับอาจจะชอบนะมันได้ยินเสียงเครื่องดนตรีครบแบบไม่น่าเชื่อว่าหูฟังประเภทแบบนี้มันจะได้ยินเสียงเบสที่แบบโอเค มากๆอะครับคือเบสมาดึมดึมดึมอะไรเงี้ยโอเคเลยแต่ด้วยลักษณะหูฟังแบบนี้นี่แหละครับถ้าเกิดไปฟังที่ ambience เยอะๆจริงๆเดินตามตลาดนัดนั่นนู่นนี่เนี่ยเบสต่างๆนี่หายกริบเลยนะครับเพราะว่ามันโดนรบกวนได้ง่ายจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมลองฟังมาตลอดระยะเวลาหนึ่งเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับในเรื่องของระยะเวลาในการฟังเพลงคือที่เขาเคลมเอาไว้ที่ผมบอกไปในช่วงสเปคเนี่ยว่าตัวนี้ฟังได้สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนั้นน่ะผมฟังจริงๆแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่ซึ่งผมเนี่ยทดลองเปิดหูฟังไอ้เนี่ยเปิดเสียงสุดไว้เลยนะครับทิ้งไว้นะครับเหมือน burn หูฟังอะเนาะแล้วก็อัดหน้าจอไอตัวแบตเตอรี่ในส่วนของหูฟังเอาไว้ในหน้าบลูทูธเนี่ยมันแจ้งแบตเตอรี่เอาไว้ผมก็เปิด YouTube ยาวๆเลยนะครับเปิด YouTube Premium เนี่ยยาวๆเลยนะครับประมาณสองชั่วโมงนะผมเริ่มฟังตั้งแต่บ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับตั้งแต่แบตเตอรี่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสองข้างเลยนะเปิดยาวๆไปเลยนะครับก็ฟังไปจนถึงประมาณห้าโมงกว่าๆเกือบๆหกโมงเย็นนะครับระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยแบตเตอรี่มันหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับต่อข้างนะเฉลี่ยแล้วบางข้างมันจะมีอยู่ข้างนึงอ่ะที่แบตเตอรี่มันเหลือเยอะกว่านะครับอันนี้ไม่เข้าใจว่ายังไงอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องดนตรีมันอาจจะออกไม่เท่ากันกำลังขับเวลามันแสดงผลเสียงเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เท่ากันเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณสองชั่วโมงนิดๆกว่าๆเนี่ยก็หายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าฟัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเป๊ะๆจนถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นไปตามที่เขาเคลมไว้เลยนะครับอยู่แถวๆสี่ชั่วโมงเนาะอันนี้คือเปิดเสียงสุดนะครับถ้าคุณเปิดเบากว่านี้เนี่ยน่าจะฟังได้ยาวนานกว่านี้นะอันนี้คือทดสอบมาให้กันดูแบบคร่าวๆนะครับผมก็ test มาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับน่าจะประมาณนั้นเนาะเรื่องของเสียงนะครับการฟังเพลงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจได้ง่ายนะครับ <laughs> แล้วตัวนี้นะครับก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเลยนะครับก็คือเวลาที่คุณฟังเพลงสมมติว่าคุณใส่เข้าไปก็ปกตินะครับก็ฟังได้แต่พอคุณเนี่ยถอดออกมาปั๊บไม่ว่าจะถอดข้างเดียวหรือว่าถอดสองข้างเพลงที่คุณฟังอยู่มันจะหยุดอัตโนมัติเลยนะครับแล้วพอคุณใส่กลับเข้าไปปั๊บมันก็จะเล่นอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้ก็ชื่นชอบมากๆคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งกดหยุดอะไรเงี้ยเป็นฟีเจอร์ที่โอเคแหละสมราคานะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะปรับ Equalizer นั่นนู่นนี่นะครับทำได้ไหมนะครับทำได้นะครับผ่านการเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ vivo อยู่แล้วเนี่ยซึ่งตัวที่ผมจะมาทดสอบในวันนี้คือ vivo v สิบเก้า การเชื่อมต่อง่ายมากแล้วตัวนี้ก็ฟีเจอร์มาครบวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายมากๆนะครับสมมุติว่าคุณเนี่ยเชื่อมต่อครั้งแรกนะแบบนี้ ก็ปิดเข้าไปนะครับเปิดฝาขึ้นมานะครับกดค้างไว้ก่อนที่ตัว charging case นะครับให้ไฟสีขาวขึ้นมานะกดค้างไว้เลยนะครับแบบนี้ นี่ไฟสีขาวขึ้นมาปั๊บคุณเปิดบลูทูธขึ้นมานะครับนี่แล้วหลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยใช้มือถือ vivo ด้วยกันนะครับมันจะทำการตรวจสอบนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เจอหูฟังหรือยังนี่เจอแล้วนะครับมันจะถามว่ายังไม่เชื่อมต่อนะเชื่อมต่อไหมก็กดเชื่อมต่อไปได้เลยนะครับพอมันกำลังเชื่อมต่อปั๊บ นี่ มันก็จะระบุข้อมูลต่างๆเอาไว้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับว่าหูฟังมีกี่เปอร์เซ็นต์ Charging Case มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแบบนี้เลยซึ่งฟีเจอร์แบบนี้นะครับมีเฉพาะในสมาร์ทโฟน vivo เท่านั้นนะครับซึ่งหน้าตาเนี่ยมันก็คล้ายๆกับทางด้านของเอ่อ Apple <laughs> นิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเชื่อมต่อหูฟังมาแบบนี้นะครับมันก็จะถามไถ่สุขภาพเหมือนกันนะครับเปิดบลูทูธมาอย่างนี้ปั๊บมันก็จะถามไถ่สุขภาพเหมือนกันนะครับว่ามีแบตเท่าไหร่อะไรยังไงหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเด๊ะอันนี้ก็คือเป็น ecosystem ของเขานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ใช่ของเขาเนี่ยก็จะไม่มีฟีเจอร์นี้และนอกจากนั้นนะครับยังไม่พอนะนอกจากว่าจะมีไอ้ฟีเจอร์เท่ๆแบบเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับหลังจากการเชื่อมต่อครั้งแรกคุณแค่หยิบหูฟังขึ้นมามันก็จะทำการแจ้งเอาไว้เลยนะครับแบบนี้เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับเหมือนเดิมเลยแล้วทีนี้ครับนอกจาก interface เท่ๆแล้วนะครับเรื่องของการตั้งค่า Equalizer ต่างๆนะครับก็สามารถทำได้ผ่านการตั้งค่าผ่านบลูทูธตรงนี้เลยกดมาปั๊บแบบนี้เข้ามาที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีการตั้งค่าเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดรูปแบบบริการนะครับให้มันเนี่ยแสดงผลเสียงการโทรไหมแสดงผลเสียง media ต่างๆไหมนะครับหรือว่าการดำเนินการด้วยระบบสัมผัสนะครับคุณสามารถมาตั้งค่าได้อย่างที่ผมบอกครับการปรับระดับเสียงคือการปัดขึ้นลงซ้ายขวานะครับปัดด้านปัดขึ้นปัดลงอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มเสียงลดเสียงให้นะครับแบบนี้อ่าหรือว่าการแตะสองครั้งที่ด้านซ้ายเพื่อเล่นหรือว่าหยุดเพลงนะครับด้านขวาก็เช่นเดียวกันแต่คุณสามารถปรับได้นะครับให้มันเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณเลยจะกดสองครั้งด้านซ้ายเพื่อเล่นเพลงก่อนหน้าหรือว่าเรียกผู้ช่วยนะครับแล้วแต่คุณเลยนะครับมันสามารถปรับได้แต่เสียดายนิดนึงครับที่คำสั่งมันน้อยไปหน่อยนะครับผมอยากจะให้มีแตะค้างแตะสามครั้งแตะหนึ่งครั้งสั้นหนึ่งครั้งยาวอะไรอย่างเงี้ยคือคำสั่งมันน้อยไปหน่อยนะครับในวินาทีนี้มันมีแค่นี้เลยอันนี้แอบเสียดายจริงๆเนาะแล้วก็มีฟีเจอร์ของการตรวจหาหูฟังอัจฉริยะก็คือไอ interface เมื่อสักครู่นี้นี่แหละคือเราสามารถมาเปิดไว้ได้นะครับหรือว่าเอฟเฟกต์เสียงหูฟังนะครับหรือว่า อี คิว นั่นเองนะครับคุณสามารถที่จะมาปรับ Equalizer ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นแบบ preset นะก็เลือกได้เลยจะให้เสียงคมชัดสูงไหมเน้นเบสไหมหรือว่าเสียงชัดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ไปลองปรับกันได้ถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ยผมจะปรับเป็นเบสหนักนะครับก็จะได้ฟังพวก อี ดี เอ็ม ได้สนุกขึ้นนะครับหรือว่าเพลงแนวแบบเกาหลี Blackpink อะไรเงี้ยน่าจะสนุกมากยิ่งขึ้นอันนี้จะถือว่ามาแนะนำกันแล้วกันแล้วต่อมาครับในส่วนของการปลดล็อกอัจฉริยะนะครับก็มีอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้ฟีเจอร์ปลดล็อกมือถือได้ง่ายๆผ่านบลูทูธนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันกับตรงนี้แล้วต่อมาครับในส่วนของการค้นหาหูฟังนะครับหรือว่า Find Your Earphone <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงนะครับแต่ว่าคือการค้นหาหูฟังนั่นแหละมันจะ detect ไว้เลยนะครับว่าตอนนี้ที่อยู่ของคุณของหูฟังตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับเชื่อมต่อไว้ล่าสุดนั่นนู่นนี่เผื่อลืมอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะ detect เอาไว้นั่นเองส่วนฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยมองเห็นแล้วว่าเอ้ยมีไว้ดีหรือเปล่านะครับคือการเล่นเสียงหูฟังนะครับสมมติว่าคุณเนี่ยวางทิ้งไว้ในห้องไม่แน่ใจว่าวางไว้ตรงไหนนะครับคุณสามารถกดเล่นเสียงตรงนี้ได้นะครับหูฟังของคุณเนี่ยก็จะมีเสียงดังขึ้นมานะครับดังประมาณไหนเดี๋ยวผมลองกดให้ดู กดเล่นนะครับ อ่า คือตอนนี้มันอยู่ในหูผม ดังประมาณนี้ครับ คุณได้ยินไหมครับ อ่า ประมาณนี้ แต่วิธีการหยุดเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะหยุดมันยังไง <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะหยุดมันยังไงนะครับ ผมก็เลยต้องทำการเก็บมันเข้าไปในเคสแล้วกันนะครับ มันน่าจะเป็นการหยุดได้นะครับ ผมไม่รู้จริงๆนะว่าต้องทำให้มันหยุดเล่นเสียงนี้ยังไงนะครับ แต่ว่าวิธีการของผมเนี่ยก็น่าจะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ อ่ะ ตอนนี้ก็ตัดการเชื่อมต่อไปแล้ว ก็หาเจอนะครับ แต่ระยะสัญญาณเนี่ยถึงจะเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง แล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าระยะสัญญาณก็ยังอยู่ในบริเวณ สิบ เมตรเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่ามันสามารถใช้งานได้ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลืมเอาไว้ในห้อง แต่ถ้าเกิดว่าคุณลืมไว้ที่แบบไกลๆเลย สิบ กิโลอะไรเงี้ย มันไม่มีทางหาเจออยู่แล้วนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ เชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วฟีเจอร์ทั้งหมดนะครับของหูฟังตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับบนสมาร์ทโฟนนะ เท่านี้เลยนะครับ เชื่อมต่อไวมากเห็นปะหยิบมาปั๊บนี่เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดเวอร์ชันตัวหูฟังนะครับ ก็มีมาให้นะ แล้วก็มีแค่นี้แหละนะครับ ส่วนของฟีเจอร์ vivo tws Neo เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้แหละ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไม่เป็นนะครับ คุณสามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูตรงนี้ได้เลยนะ มันก็จะเป็นฟีเจอร์เนี่ยเป็นภาษาจีนนั่นนู่นนี่ปะมันก็จะแนะนำกันนะครับ แนะนำกันประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนของ vivo นะครับ ใช้สมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นๆเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็น Android เนี่ยคุณสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปนี้ได้นะครับ มันชื่อแอปว่า vivo Earphone ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยถ้าหาใน Google Play Store นะครับ ผมบอกได้เลยว่าหาค่อนข้างยากนะครับ มันจะชื่อว่า vivo Earphone เติม S แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณ search เนี่ย มันค่อนข้างที่จะหายาก ผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยเปิด user manual ดูนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code เอาดีกว่า เจอเร็วกว่าเยอะ อันนี้ก็ดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าตาของตัวแอปเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับไอ้นี่แหละ จะเป็นคล้ายๆกับใน Bluetooth เมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าฟีเจอร์เนี่ยจะลดน้อยลงนะครับ ผมจะลองเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเครื่องอื่นให้ดูนะครับ วิธีการก็ง่ายมากๆนะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ เปิดฝาแล้วก็กดค้างเอาไว้แบบนี้นะครับ จนกว่าไฟสีขาวจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ให้ทำการเปิดบลูทูธขึ้นมานะครับ นี่เปิดบลูทูธขึ้นมา แล้ว search ชื่อเลยครับ แล้วหาเลยครับ หูฟัง vivo tws กดเชื่อมต่อครับ กดจับคู่อุปกรณ์นะครับ เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย ก็จะแจ้งแบตเตอรี่อะไรกันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมือถือของผมเนี่ยรองรับ aptX เอช ดี ด้วยนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนเอาไว้เลย แล้วพอเข้าไปที่แอปปั๊บนะครับ มันก็จะเจอกับอุปกรณ์แล้วเรียบร้อยหน้าตาแบบนี้ วิธีการตั้งค่าก็กดไปที่ตัว i ตรงนี้นะครับ นี่ และทีนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าได้เหมือนกับอุปกรณ์ของ vivo เป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์บางอย่างจะหายไปนะ อย่างเช่น การค้นหาหูฟังอะไรอย่างเงี้ยก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าในส่วนของการปรับส่วนควบคุมเนี่ยก็ยังสามารถปรับได้เหมือนเดิมนะครับ อะไรแบบนี้แหละ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำกันสำหรับคนที่สนใจตัวนี้แต่ว่าไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนของ vivo แล้วมาส่งท้ายกันเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขารองรับ Codec aptX เอช ดี Adaptive ตัวนี้เนี่ยสามารถลดค่า latency ได้ต่ำไปที่สุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด millisecond นะครับ เอาเป็นว่ามันช่วยในเรื่องของการ delay ของภาพนะครับ ให้ภาพมันตรงกับเสียง ผมทดสอบมาในหลายแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Netflix นะครับ อันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันมีการช่วยเราในระดับหนึ่ง ให้ภาพเนี่ยมันตรงกับเสียงนะครับ มันช่วย sync ให้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเอาไปทดสอบกับการเล่นเกมนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ทั้งตัวสมาร์ทโฟนของ vivo เองนะครับ แล้วก็ iOS แล้วก็สมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นๆนะครับที่รองรับ aptX เอช ดี เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องของ delay นะครับหรือว่า latency ที่ได้จากหูฟังตัวนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับเอาเป็นว่ามันก็ไม่ได้ delay แบบโอ้โหใกล้เคียงกับความเป็นจริงขนาดนั้นเนาะจะเห็นได้ชัดเลยนะครับทั้งทางด้านของตัวสมาร์ทโฟน vivo เองนะครับหรือว่าจะเป็น iOS หรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่มี aptX เอช ดี เนี่ยก็นิดนึงนะครับอาจจะไม่ใช่ที่สุดนะแล้วตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มี Gaming Mode มาให้ด้วยนะครับก็เน้นในเรื่องของการฟังเพลงแล้วกันนะครับเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ที่สุดนะสำหรับ rate ราคานี้ ลืมพูดไปเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องสุดท้ายเลยตัวนี้มีวางจำหน่ายสองสี สีที่อยู่ในมือผมนี่คือสี Moonlight White นะครับหรือว่าสีขาวนั่นเองก็อย่างที่เห็นกันตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลย และอีกสีหนึ่งครับคือสี Starry Blue นะครับตอนนั้นก็จะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินดำๆนิดนึงนะครับแต่ว่าจะมีความวิบวับแวววาวนะครับใครชอบสีไหนก็ไปจัดกันได้เลยนะครับและคุณคงจะเห็นความสามารถทั้งหมดของตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างตอบโจทย์การใช้งานคุณไหมถูกใจหรือเปล่านะครับหวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่กำลังตัดสินใจซื้อตัวนี้ไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ครับถ้าใครที่ชื่นชอบวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแจ้งเตือนกดอะไรก็ได้ แล้วแต่จะกดนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเลยแล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวมือถืออะไร หรือว่าจะเป็น gadget หรือว่าจะเป็นการทดสอบสุดโหดนั่นนู่นนี่ก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับวิดีโอนี้ก็ see you again ครับ บ๊ายบาย